รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์อุทกภัย และมอบถุงยังชีพที่จังหวัดสระบุรีค่ะ นายพลพีสุวรรณชวีนะคะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง และนายวัชรพงษ์คูวิจิตรสุวรรณเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์อุทกภัย และมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัย และนำสิ่งของนะคะเครื่องอุปโภคบริโภค มามอบให้แก่ราษฎรค่ะ ผู้ประสบอุทกภัย ในเขตอำเภอเสาไห้และอำเภอบ้านหมอ โดยมีปลัดจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ และประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีต้อนรับ ที่วัดสมุหประดิษฐาราม ตำบลสวนดอกไม้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีค่ะ และสำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ในห้วงที่ผ่านมา ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่นค่ะ จากเหตุการณ์นะคะ พายุดิเปรสชันเตี้ยนหมู่ทำให้เกิดฝนตกหนักค่ะ น้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ประกอบกับผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสัก มีพื้นที่นะคะได้รับผลกระทบ 13 อำเภอ มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 8,027 ครัวเรือน ซึ่งอยู่ในช่วงการช่วยเหลือเยียวยาค่ะ ทั้งนี้นะคะ จังหวัดสระบุรีได้ประสานกับส่วนราชการ หน่วยงานทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสา ภาคประชาชน หรือภาคเอกชนนะคะ มูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆ ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนค่ะ เคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง อพยพประชาชนออกนอกพื้นที่นะคะ ไปยังจุดอพยพ ดำเนินการมอบถุงยังชีพค่ะ จัดเครื่องอุปโภคบริโภค จัดตั้งโรงครัวประกอบอาหารนะคะ และก็สนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีแนวโน้มระดับน้ำนะคะ ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ